สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยิ้มทั้งน้ำตาแอร์ ภัณฑิลาโพสต์ข้อความถึงสามีหลังเข้าพิธีวิวาห์หมาดหมาดผ่านพ้นงานแต่งไปหมาดๆเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพิธีกรสาวร่างเล็กแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่นกับไอซ์ รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์นักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรูโดยภายในงานมีคนบันเทิงเข้าร่วมแสดงความยินดีมากมายแถมบรรยากาศงานยังเต็มไปด้วยความสนุกและความอบอุ่นสุดๆล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอร์ได้โพสต์พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งถึงสามีระบุว่ายิ้มและน้ำตาไหลลืมไปเลยว่าไม่ได้นอนแอร์รักไอซ์นะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแอร์เราต่างเข้ามาเติมในชีวิตของกันและกันจับมือกันแบบนี้ไปตลอดนะดีขอบคุณครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนๆและแขกทุกคนที่มาร่วมงานเราตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ Hashtag แอร์ for Life Hashtag Baby All I Need is You Hashtag Bunny Air Hashtag อ้อแอร์เองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ